ช่างเที่ยว
เข้ามาเลยค่ะเราจะมีป้ายเล็กๆนะติดอยู่ตามเสานะคะ ขี่ตามป้ายเข้ามาเลย
ทางแคบนิดนึง
เป็นทางเล็กๆเหมือนทางในหมู่บ้านค่ะ แอบรถ
คุณมาถึงแล้ว
แล้ว GPS บอกมึงมาถึงแล้วมึงยังไม่ถึงเลย
GPS บอกว่าเราถึงแล้ว เรายังไม่
GPS มั่วแล้ว
เดี๋ยวเราจะปักหมุดกันให้ใหม่นะ เผื่อใครอยากมาตามเราดีกว่าเดี๋ยวปักหมุดให้ใหม่ ถึงแล้ว
โอ้คนเยอะมาก
โอ้ย เปิดใหม่ค่ะคนเยอะนิดนึงเดี๋ยวเราลงไปดูเดี๋ยวพาไปดูกันนะ นี่ลานจอดรถค่ะ ตีเส้นตีล็อกไว้ให้เลย จอดรถกัน สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเราช่างเที่ยว วันนี้ช่างแวะช่วงช่างแวะ และแล้วเราก็มาถึงที่เที่ยวที่ใหม่ของพนัสนิคม ที่เขาบอกว่าเพิ่งทำเสร็จเนาะเพิ่งเปิดเลย เราก็มาถึงทางก็ลำบากนิดนึง แล้ววันนี้ตันก็พามาที่3ตอล้อลมชมทุ่งชื่อจำยากนะยาวนิดนึง <laughs> ตอนแรกก็ท่องไม่ถูกไง อากาศดีมากค่ะทุกคนเห็นไหมวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส มีกังหันด้วย ไปเดี๋ยวพาไปชมรอบๆกันค่ะมาเร็ว นี่ค่ะ จะมีมุมมีซุ้ม บ้านขนมไทย3ตอค่ะ ถึงไหม ของขึ้นชื่อพนัสนะ ขนมหวาน น้ำ ข้างหลังก็จะเป็นเหมือนบ่อปลาค่ะ แอบเหนื่อย ห้องน้ำเป็นสไตล์ล็อก ก็จะเป็นประมาณนี้นะแต่ลองเปิดไปให้ดูเนาะ จึง ว้าว แน่นอนค่ะ เมืองพนัส เมืองจักสานนะ ตกแต่ง ห้องน้ำสะอาดค่ะ ห้องน้ำ ที่เดินเยอะนะ ที่เดินเยอะเลย เป็นกำแพงไม้ไผ่ มีอะไรแนะนำไหมอ่ะ
มีเป็นพวกต้มยำค่ะแล้วก็ปลากระพง
ต้มยำ โอ้ใหญ่ไปป่ะ กินสองคนเอง มีส้มตำมีอะไรใช่ไหมนี่ไง มีส้มตำขาดไม่ได้นะส้มตำ ร้านเปิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อะตัวเอง
เปิดตั้งแต่วันที่ 26
26 ตุลาเหรอ
ใช่ค่ะพี่
ตุลากี่วันแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ก็31ไม่ถึงอาทิตย์เลย
ค่ะ
เปิดเลยไม่เปิด โอเคเดี๋ยวมาสั่งนะ เอา ตำปูปลาร้า ป้ากินอะไร เอาคอหมูย่างไหมหรือว่าเอา
มีเป็นข้าวจานเดียวป่ะ
ลาบ อาหารจานเดียวไม่มีปะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะมีแต่เป็นแบบ
มีเป็นกับ
ใช่ค่ะมีเป็นกับ หนูสั่งส้มตำไปแล้วเดี๋ยวป้าจะเอาอะไร
คอหมู
คอหมูย่าง นึกถึงลูกเลย
นี่ไงข้าวผัด
ไก่ ข้าวผัด เอาอะไรปะเอาข้าวผัดหมู
ข้าวผัดหมูธรรมดา
ข้าวผัดหมูจานเล็กจานหนึ่ง เราต้องแบบรวมคนมาหลายๆคนเนาะเพราะว่ามันเป็นจานใหญ่อะเรามาสองคนมันกินได้ไม่หลากหลายอะ ห่อหมกปลาช่อนมันก็จะใหญ่มันจะเยอะไปไหมอะ ว่าแต่มันมากี่กระทงอะหนู <coughs> คอหมกปลาช่อน ยังไม่มีใช่ไหม <laughs> ยังไม่มีเดี๋ยวก่อน <laughs> เอาอะไร
<laughs>
กี่อย่างแล้วนะสองอย่างสามอย่าง
มีอะไรบ้างสั่ง
หนูสั่งตำปูปลาร้าจ้ะแล้วก็มีคอหมูย่าง ปีกไก่ทอดไหม
ปีกไก่กินได้ที่ไหน
มีหมูทอดเกลือ ใช่ไหม
มีคอหมูทอด
อ๋อ
มีน้ำอ่ะ
น้ำก็จะเป็นต้มยำ น้องต้มยำ มีเมนูสวน ข้าวผัดหมูทอด เมนูต้ม ต้มแซ่บไหม
อืมต้มแซ่บก็ได้
ขาไก่ต้มยำไก่บ้านต้มยำปลากระพงปลาเก๋าแกงเขียวหวานต้มข่าไก่ ไก่ใต้น้ำ
เราเป็นต้มแซ่บกระดูกเลย
ต้มแซ่บกระดูกไหมไม่ต้องเผ็ดมากใช่ไหม แค่นี้ก็ ตรงนู้นมันจะเป็นกาแฟใช่ไหม เดี๋ยวพาไปดู ไข่ยังถึง มือได้ไหม
ได้กินเลย
เดี๋ยวฉีกให้ดู ปลาหมึก จิ้ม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 
มีปูสด
เป็นปูดองน้ำปลา อืม เจียว อร่อยทุกอย่างนะ
<laughs> ส้ม
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน ขอชิมน้ำก่อนนะร้อน บอกเขาไม่เผ็ดนะเนี่ย น้ำจิ้มอร่อย ไว้กินน้ำปลา ฟัน มือสั่น ทำไมมือสั่นล่ะ จะกินตอนนี้เลยไม่ได้เลยนะ ร้อนแน่เลย ร้อน กินข้าวกันค่ะ
พนัสสารสิน ไปเดินไม่สุดสะพานนู่น โอ้โหท่านผู้ชม บอกเลยครับว่า ลมเย็นเย็นมากมันลมไม่ใช่ลมหนาวนะครับเหมือนจะลมฝน
เป็นลมฝน มาค่ะพี่
ไปตามไป
เน้นชื่อร้านอีกทีนะ3 ตอล้อลมชมทุ่งใช่ไหม
ใช่แล้ว
สั้น ที่ตำบลหนองขยาดอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี
ชลบุรีชลบุรีอีกแล้ว
ชลบุรีอีกแล้วบอกแล้ว
เราไปไหนไกลช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนไกลไม่ได้
เบิ้งแม่อย่างวะ ห้องเหรอเขาเรียกอะไร
คล่อง
ห้อง ใส่ปลาได้ไหม
ไม่ใช่ข้องใจนะข้องใส่ปลา ลูกนี้หลายตังค์นะเนี่ยลูกเนี้ย
แพงนะ
<laughs> แพงนะเนี่ยใช้ครับงานจักสาน
ใช่เมืองพนัสเป็นเมืองขึ้นชื่อของเมืองจักสานค่ะ
งานของเมืองพนัสพอดีเลยเนี่ย
คำขวัญประจำจังหวัดของชลบุรีคือ ทะเลงามข้าวหลามอร่อย อ้อยหวาน จักสานดี ประเพณีวิ่งควาย
ไป
จักสานนี้ก็อยู่ที่เมืองพนัสนิคม ลงได้แล้ว
เนี่ยครับ
นี่ค่ะเพิ่งเกี่ยวข้าวไป
บร รยากาศรอบๆเสียดายมาไม่ทันข้าวครับ
นก ใช่ค่ะ ช่วงข้าวออกรวงเนาะสวยมากเลย
ข้าวเขาเกี่ยวไปแล้ว
แต่ก็เดี๋ยวมีใหม่
ชุดนี้เกี่ยวไปแล้ว
ใช
ชุดที่ว่าเห็นเขาถ่ายลงเพจ
่ ใช่ค่ะ
ข้าวกำลังเหลืองเลย
ใช่ เรามาช้าไปนิดเดียวเองเนาะช่วงที่เขาถ่ายไปคือช่วงที่เขาทำร้านค่ะ
ใช่ข้าวนะเดิน
ช่วงเขาทำร้าน
ไปขุดขอบสะพานนี่
เราจะพาไปเที่ยวโคก
ไปเที่ยวโคก
<laughs> รู้จักโคกไหม แถวบ้านตาลเรียกเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่มันอยู่กลางท้องนาเรียกว่าโคก ตอนเด็กๆอ่ะชอบไปเล่นขายของกันในโคก
ไหน อันไหนโคก
นู่นอ่ะแบบนู้นอ่ะมีต้นไม้เป็นตุ่มๆตุ่มๆอ่ะ
เนี่ย อ๋อ เขาเรียกโพน
อ้าวบ้านหนูเรียกโคก ตอนเด็กๆแม่บอกมึงอย่าไปเล่นแถวโคกกันนะเดี๋ยวงูกัดแมวอ่ะแมวว่าซะ
เขาเรียกโพนเล็กๆเขาเรียกโพน โอ้ลมเย็นสบายดีจริงครับ
มาแบบไม่ได้พร้อมเลย
พร้อม แม้แต่แบตกล้องยังไม่ค่อยพร้อมเลยครับ
คือพอแล้ว แต่ก็ใจรักนะอยากถ่ายให้ท่านผู้ชม ได้ชมได้ดูกันเนาะ
สวยงาม
นะคะ ขี้วัว
ยี่วัว ใช่เดินกลับกัน อืม มีเปลวมีเปลวฝน ระวังเดี๋ยวระวังฝนไม่ใช่เปลวฝน เดี๋ยวรอนกไม่มีนกบินเลย
ว่า เกี่ยวข้าวไปแล้วมันมากินข้าวตก
ใช่ ใช่ เดินไปเดินมานะครับ หินลื่น อันนี้ก็ สไตล์อย่างนี้ก็ค่อนข้างจะทำกันเยอะ
ใช่เพราะว่าคนกำลังนิยมเนาะ
อืม
แบบว่าธรรมชาติในเมืองแต่อันเนี้ยธรรมชาติในธรรมชาติอะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ คนก็เบื่อเบื่อร้านกาแฟในห้องแอร์หรือว่าเบื่อในตามตึกตามอะไรเงี้ยเนาะคนก็แบบ ยังไงอะอย่างเราเราก็ชอบอะอะไรที่มันเป็นคำว่าธรรมชาติมีท้องนามีต้นไม้มีบ่อมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบ
อืม
มันสดชื่นอะเนาะมันเหมือนได้เราเหมือนเราสมัยเด็กๆอะ
นะครับ เนี่ยนะ ดูไม่วิฝนดูมืดตื้อเลย บรรยากาศรอบๆครับ ผมว่าก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่ น่ามาเที่ยว แต่ทางเข้าก็ อย่างที่ผมถ่ายมานะครับ เบื้องต้น ช่วงที่เข้ามา บริเวณร้านก็ทางถนนก็จะแคบนิดนึง ถ้ามีรถเข้าออกเยอะๆก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการจราจร แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาอย่างนี้ก็ รถ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่ที่อยู่บนลานนั้นก็อยู่ประมาณสัก20 กว่าคัน บนลานจอด
ใช่ มันก็จะเป็นเรื่องของการที่เพิ่งเปิดใหม่ด้วยเนาะ มันไม่ถึง1อาทิตย์
ใช่
น้องเพิ่งบอกว่าเริ่มเปิด
ใช่
26 ตุลาคม
ใช่
เพิ่งจะเปิดเรามาได้เนี่ยวัน
อีกหน่อยคนก็คงจะแห่กันมาแล้วครับ
ใช่เราเพิ่งมาได้วันที่ 5 วันที่ 6 เอง
อืม
แต่เส้นทาง ช่วงเนี้ยถ้าไม่ใช่คนพื้นที่จริงๆ ก็อาจจะลำบากเนาะ เพราะว่า GPS อ่ะมันจะพาให้เลี้ยวไปทางลัดซึ่งทางลัด
มัน เฉพาะ GPS เราก็แบบไม่รู้
เออทางลัดมันไม่ค่อยดีนะ แต่ถ้าเกิดเรามาตามตรงเส้นหลักเนี่ย
ถ้าไม่มีป้ายสงสัยจะหลงไปอีกแล้วจะเลยไปอีก
ใช่เพราะว่า มันติดทำทางติดอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ แล้วก็รถเยอะด้วย
ใช่
แล้วก็ทางบางช่วงเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อ
อืม
ทางเส้นจะเล็ก
ดูแล้วเดี๋ยวขากลับนี่จะลองออกทางกุดงงดู
ใช่
น่าจะง่ายกว่าจะดูเลย
ใช่ใช่ค่ะ มันออกได้หลายทางนะถ้ามันเพราะว่าไอ้เส้นหลักอะมันวนออกไปถึงบ้านบึงไปถึงไหนได้เลย
อืม ใช่ อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูในร้านอีกทีนึงครับ
ใช่ เดี๋ยวที่สำคัญ อะไรเอ่ย
อะไรวะ
ขนมหวาน <laughs> ใช่
ขนมหวาน
เพราะว่าคือเนี่ยสามตอขนมหวานไทย
อื
ใช่
ม
เมืองพนัสขนมหวานอร่อย
ก็ยังสงสัยอยู่ทำไมชื่อสามต่อ
หวานมัน เรายังไม่เจอพี่เจ้าของอ่ะ อยากจะเจอนะ
เออ
แต่เดี๋ยวมีโอกาสอะต้องได้เจอ เดี๋ยวเรายังไม่ได้ถามเนาะ
เดี๋ยวลองไปถามข้างในดูครับ
ได้ ไปกินขนมกัน
โอเคป้าย เดินป้าย
ไปเลย ฝนมาแล้ว
ไปข้างใน
ไปดูร้านขนมได้
อ่ะเปิดยังไงอ่ะ <laughs> ก็โท
ค่ะ
แค่เปิดก็ผิดแล้ว
สวัสดีค่ะขออนุญาตรีวิวหน่อยนะคะ
<laughs>
ขนมเพียบเลยขนมไทย
นี่ขนม
นี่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 ขึ้นชื่อของพนัสขนมเทียนแก้วอร่อย
เราจะซื้ออะไรไปกิน
หวานมันถึงใจ
หอมกาแฟจังเลย
นี่ของหวาน
เลยกินไม่ได้ ของฝากครับของฝาก
กาแฟมีชา
ชาดำชานม เอาเป็นโซดาก็ได้
เป็นน้ำอะไร
ลิ้นจี่ อันนี้ไม่เหนียว
อืม คนเยอะ
ขนม
สถานที่สวยงาม
สวยงาม
ทองหยอดไม่ขนม
ครับ
แต่เข้ามาลึกหน่อยนะครับ
ใช่เข้ามาลึกหน่อย
นี่
ผมก็ GPS พาอ้อมไปนู้น
ใช่ มันเป็นคล้ายๆแบบเข้ามาชมทุ่งนะครับทุ่ง
ครับ
เป็นร้านอาหารกลางทุ่งนา
หนังกรุณา <laughs> เสียดายมาไม่ทันข้าวเกี่ยวซะแล้ว <laughs> เห็นเขาถ่ายรูปกันไป ข้าวเหลืองสวยเลย
นี่ได้ขนมชั้นไปให้ลูกชาย
อืมของโปรด
ได้ขนมชั้นกับขนมเทียนแก้ว
อันนี้เป็นขนมอะไรคะที่เป็นแบบ
ชอบ
เป็นช่อประกาศ
ของโปรดลูกชาย
ใช่
ข้างในเป็นถั่ว
นี่ถั่วแปบ
เอากล่องนึงค่ะแล้วก็
อืม
นี่ก็เป็นขนมนึ่งฟักทองกล้วยนึ่ง
เอาเม็ดขนม
นี่ไงเนี่ยงั้นเขาขนมต้มนะ อืม ใช่ไหม
ใส่ไส้อะ
เออขนมต้ม
ต้มใส่
อันนี้ลูกชุบเหรอคะ
ใช่ครับ3,100ครับ
ซื้อไปฝากแม่
เราก็ได้พาเที่ยวจนหมดแล้วเนาะ เฮ้ยอิ่ม แล้วก็แวะซื้อขนมเรียบร้อยละ พาเดินไปดูท้องนาหมดแล้วเนาะ คนเขาบอกว่า พี่ที่เป็นบาริสต้าเนาะ แกอยู่ข้างใน แกก็จะบอกว่าคนเปิดแรกๆคนจะเยอะมาก ก็เป็นธรรมดาเนาะของสถานที่เปิดใหม่ที่ ท่องเที่ยวใหม่ คนก็จะนิยมมาดู มาลองกันนะ แต่ตันว่าโอเคนะที่นี่ และที่สำคัญมันไม่ไกลบ้านตันด้วย <laughs> ฟ้าฝนมาแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวจะรีบไปรับนายน้อย สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้นะ เดี๋ยวตันจะพาแวะมาเที่ยวใหม่ แต่ยังไม่รู้เลยจะไปไหนนะ รอชมคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กับเราช่างเที่ยว ในช่วงช่างแวะด้วยนะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย